สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมซันนี่นะครับคอลัมนิสต์จากหนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคมนะครับอ่ะก็ไปลุยกันกับฟุตบอลทีมชาติอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคิวของอ่าเกม UEFA Nations League ที่จะเตะกันแล้วนะครับ ผมจะคัดมา หนึ่ง ตัวนะครับ ฝากแฟนๆในคลิปเหมือนเช่นเคยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ ทางด้านซ้ายมือผมตรงนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code เข้ามาได้เลยนะครับ สแกนแล้ว คุณจะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี แบบฟรีๆนะครับ อันนี้ไม่เสียสตังค์สักบาทเลยนะครับ ในกลุ่มนะครับ ผมจะคัดตัวทีเด็ดประจำวันแจกทุกวันนะ ตัวเบอร์ตอง รวมไปถึงตัวที่ผมชอบในแต่ละวันนะ ก็ แจกในกลุ่มพูดคุยได้ มีเพื่อนร่วมเชียร์บอลไปด้วยกันเยอะเลยนะครับ ยังไงก็ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ สำหรับเว็บไซต์ดีๆที่น่าใช้น่าเชียร์มากๆ เอฟ เอ็ม เก้าเก้า Bet นะครับ ผู้สนับสนุนของเรานั่นเองนะครับ บอกเลยว่าเว็บนี้ดีสุดแล้วนะในในในตอนนี้นะครับ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ตอนนี้เขามีโปรใหม่นะครับ คุณสามารถรับโบนัสยอดเสียทุกวัน รับได้ทุกวันเลยนะฮะ สมมุติคุณ คุณเชียร์บอลอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็สมมุติตายอ่ะตายไม่ว่าจะเป็นบอลเดี่ยวบอลชุดนะ กดรับได้เลยครับ วันละ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สะสมยอดได้สูงสุดวันหนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อย บาท กดได้วันละหนึ่งครั้งนะครับ เหมือนเชียร์บอลแล้วมี cashback นะ ถือว่าเป็นอะไรที่ ที่โอเคมากๆเลยนะครับ อ่ะก็ add ไลน์ไปสมัครเว็บได้เลยนะครับ ที่ แอท เอฟ เอ็ม เก้าเก้า bet นะครับ ตรงตัวเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นก็สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ หนึ่งคู่นี้นะครับ ไปกันที่ เกม Nations League ในลีก A นะครับ ยูเครน พบกับเยอรมันนะครับ วันนี้เยอรมัน ต้องต้องต้องไปเยือนนะครับ แต่ว่าสภาพทีมเนี่ยก็ถือว่าดีขึ้นแน่นอนนะครับ full team ขึ้นเยอะครับ แนวรุกก็จะมีอย่างทิโมแวร์เนอร์กลับมาเป็นตัวจริงนะครับ ก็จะประสานงานกับแซชนาบรี รวมไปถึง ไคฮาเวตส์นะครับ น่าจะเป็นชุดนี้ รวมไปถึง ตัวหลักจากไบเยิร์นมิวนิกนะครับ อย่างพวกเลโอนโคเรสกา นาบรีเอง โยชัวคิมมิช อะไรพวกนี้ ก็คือวันนี้จะจะจะเล่นได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ คือเยอรมันเหนือกว่าเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ยูเครนมีปัญหาเรื่องของ เรื่องของนักเตะที่ไม่พร้อมด้วยนะครับ ขาดไปหลายตัว คือโดนโควิดเล่นงาน เยอะมากๆ เกมที่แล้วแพ้ฝรั่งเศส หนึ่งเจ็ด แล้วก็ วันนั้นเนี่ยประตูสำรองนี่อนาถมากนะครับ ต้องไปเอา โอเล็กซานเดอร์ชอฟสคอฟสกี้ซึ่งเป็น เป็นตัวที่เลิกเล่นไปจะเป็นชาติแล้วนะครับ ไปเอากลับมามานั่งบนมานั่งสำรอง นะครับ อายุสี่สิบกว่าแล้ว ก็ เอ่อคือ นักเตะเหลือจำกัดจริงๆสำหรับอังเดรเชฟเชนโกแล้ววันเนี้ย ผมว่าต้านไม่ไหวอ่ะคือเยอรมันต้องต้องพยายามเรียกความมั่นใจกลับคืนด้วยหลังๆโดนสื่อโจมตีเยอะเรื่องของผลงานทีมชาติอ่ะที่ที่ไม่นิ่งเท่าที่ควรนะครับวันนี้ ผมแนะนำเชียร์เยอรมันทุกราคาเลยครับเรทแพงแน่นอนแล้วก็มีแนวโน้มไหลขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็ขั้นต่ำต้องยิงสองลูกอยู่แล้วนะครับสำหรับเยอรมันนะครับ อ่ะก็ฝากไว้หนึ่งตัวนี้แนะนำให้เชียร์อินซีเล็กไปนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ